ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง สิพากันไปไสเนาะปลุกกันแต่เช้าเนี่ย
น้ำแข็งมา
ฮะ
กาแฟผสม
เอาน้ำแข็ง เนี่ยพากันออกไปหาอยู่หากินเดี๋ยวบัดนี้โอ้รถ เครียดสิไปทางไหนเนาะมัน
โอ้ยมันอยาก
ครับพี่น้องสำหรับช่วงเที่ยงๆวันนี้แดดจัดมากนะครับทางโดม เดี๋ยวพาไปชม ตอนนี้เวทีของเรากำลังขึ้นฉากนะครับมื้อนี้ก็คาดว่าจะแล้วเกือบทุกระบบนะครับสำหรับฉากแสงสีแดดมากครับเมื่อคืนนี้ทีมงานเขาซ้อมแบบมาราธอนครับเมื่อคืนนี้ซ้อมถึงตี 2เลยนะครับ วันนี้ตื่นสายไปหน่อย ไม่ทันพ่อกรรชัยไม่ทันช่องใหญ่เอ้าจังใดก็ฝากพี่น้องเฮาเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาชมซอยกันนะครับทางช่องน้อยๆวันนี้ก็มีซ้อมเช่นเคยนะครับ จากมื้อนี้ไปถึงมื้อเปิดวงเลยครับพี่น้องสิบ่ได้หยุดจักมื้อเลยล่ะก็สิซ้อมดึกกันทุกมื้อเลยซ้อมทุกวันก็ทั้งลำเรื่องต่อกรทั้งช่วงคอนเสิร์ตเริ่มตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายไปแล้วครับแดนเซอร์อะไรก็จะนะฮะวันนี้ก็ขึ้นฉากแล้วนะครับครับขึ้นฉากมากก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้องสวยงามสวยงามข้างบนนี่ซีดก็ข้างล่างจักหน่อยแต่ว่าเวลาถือไฟแล้วก็น่าจะสวยงามทั้งทุกระบบนะครับนะครับอุปกรณ์การแสดงเพลงโชว์เพลงหยังบางส่วนก็เอามาไว้หน้าเวทีไว้ครับอุปกรณ์การแสดงของเราก็มีหลายรูปแบบหลายอย่างนะครับมีทั้งเพลงช้ามีทั้งเพลงเร็วอุปกรณ์ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็เริ่มเปิดเผยมาเรื่อยๆนะนี่แหละฉากเอาลงยังบ่เบิดเลยพี่น้องเบิ่งนางงามอันนี้ไม่ใช่เวทีนางงามโอ้ยตัวเบิ่งทางนี่แหละปฏิสะดุดลม <laughs> ครับทีมงานพี่ๆผู้อยู่เบื้องหลังก็กำลังขึ้นจอขึ้นฉากวันนี้ก็คาดว่าจะเสร็จหมดทุกระบบแน่นอนนะครับแต่อยู่บนรถนี่อีกบ่กี่แผ่นอีกบ่กี่ชิ้น ก็ใส่ยังบ่ได้เบิดดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันติดโดมทางนอก ส่วนนอก ส่วนที่มันเป็นอันเนี้ย มันติดโดม ติดหลังคาโดมสองข้างนะฮะ สองข้างนี่ใส่ยังบ่ทันได้ ต้องเวลามื้อจริงพุ้นละ มื้อย้ายออกไปสนามกีฬานะครับ จั่งสิได้ติดเบิด เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ก็ถือว่ากระทัดรัดนะครับ กระทัดรัดกว่าปีที่แล้วอยู่ สำหรับหน้ากว้างนี่ก็ส่ำเก่าล่ะครับ แต่ว่าทางข้างนี่บ่ได้ยื่นออกไปหลาย ทางข้างนี่แค่สุดแค่ลำโพงปีนี้ เพราะปีที่แล้วมันมีโค้งเนาะ ออกไปนอกลำโพงแล้วมีโค้งอีกโค้งหนึ่ง แต่ปีนี้แค่ใช้นั่งร้านตั้งนะครับ ใช้นั่งร้านตั้งแล้วก็ใส่จอ LED ตัวนี้ ตั้งปิดลำโพงนอกไว้ เพื่อสิบ่ให้มันดูแบบโล่นๆ นะ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่สวยงามพอสมควรนะฮะ นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง เวทีของเรา มื้อนี้ซ้อมลำ ซ้อมรันสคริปต์ พี่น้องเฮาก็ถ้าเบิ่งกันแล้วกันว่าช่วงใดที่เฮาสามารถลงให้เบิ่งได้นะ ถ้าช่วงใดลงให้เบิ่งบ่ได้ก็บ่ได้ลงนะครับพี่น้อง คอยติดตามทางเพจหรือว่าทางช่องใหญ่ๆ ของวงเพิ่นสิลงตัวใดได้เบิ่ง สำหรับช่องน้อยๆ ของเฮาก็สิถ่ายเฮฮาปาร์ตี้ไป บรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ตรงไหนที่ถ่ายได้เราก็ถ่ายให้ชม ถ่ายบ่ได้เฮาก็สงวนไว้ก่อน เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ตอนนี้หมอลำหลายวงก็เปิดวงไปแล้ว ก็เปิดเผยกันไปแล้ว เรื่องเวที แสงสีเสียง รูปแบบนะ บ่ว่าสิเป็นวงน้อยวงใหญ่นะครับ เพิ่นก็เปิดเผยรูปแบบออกมาให้พี่น้องเฮา FC ของเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคือกันนะครับ บ่ค่อยสิได้อุบไว้ปานใดแล้วนะ นี่แหละครับ รูปแบบแสงสี ฉากเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้เป็นรูปแบบอาณาจักรผีเสื้อนะ อาณาจักรผีเสื้อนะ สิเป็นรูปแบบเห็นบ่ ปีกผีเสื้อ แล้วก็สิมีนางฟ้านางสวรรค์ นี่ครับ ฉากที่เอามาเตรียมขึ้นนะครับ ไปติดเพชรมาเบิดแล้วครับพี่น้อง ติดเพชรติดกระจกขึ้นมาแล้ว โดนไฟโดนแสงก็ระยิบระยับสวยงาม เหลืออยู่เทิงรถแค่สองสามชิ้น ก็บ่ถือว่าหนัก บ่ถือว่าหนาปานใดเนาะ สำหรับแผ่นตัวนี้ ของวงหนึ่งนี่ ไปเน้นนำจอ LED หลายนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีลมมีหยังมาแฮงๆ ก็ค่อนข้างที่อันตราย เพราะว่าแผ่นตัวนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ หนักอยู่เด้ จอ LED นี่ เวลาลมมาลมหยังนี่มันต้านลมเบิด บ่มีช่องบ่มีหยังเว้นไว้ให้ลมผ่านได้เลยนะ ของวงหนึ่งนี่เต็มเบิดนะครับ ทั้งข้างหน้า ตรงกลาง ข้างหลังนี่ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ยังว่าเหลือช่องเหลือป่องไว้ให้ลมได้ผ่าน ลมได้ล่วงอยู่ ฉากก็คือกันนะครับ มีป่องมีฮูก็บ่ได้เฮ็ดทึบไปเบิด ก็ถือว่าเป็นฉากที่เฮ็ดได้รับสถานการณ์หลายๆ อย่างเนาะ ครับ เช้านี้ที่โดมนะครับ บ่แม่นเช้าดอกพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้ว ตอนนี้ 11 โมงแล้วนี่ ก็เป็นวันที่สดใสอีกวันหนึ่งนะครับ ทางสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา โอ้ หลายต่อหลายอย่างพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ ท่านที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำกันแล้วกัน ครับ วันนี้ก็ขึ้นฉากเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าแสงสีมันขึ้นบ่ทันได้เบิดนะครับพี่น้อง ต้องรอฉากรอหยังเสร็จ เพิ่นก็จั่งสิได้ขึ้นแสงสีทางหลังให้มันครบ คาดว่าคานหน้าก็น่าสิขึ้น คานหน้าก็สิขึ้นพุ้นละ มื้อจริงพุ้นละ นะครับ พามาชมบรรยากาศการติดตั้งฉากของทีมงานเรานะฮะ ผู้จัดการแป๋วก็มาคุมงานเองเลยนะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ